อย่าปากอย่าปากพี่น้องขึ้นมาแอบเมืองเจทำงาน ขึ้นมาตรวจงานก่อนค่ะ เจ๊ทำงานดีๆนะ ทำงานดีๆ แอบมาหาเจ๊ก่อนค่ะหมอนวดบ้างค่ะอู้ยวิ่งสู้ฟัดใหญ่เลยเจ๊เราสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสู้สู้สู้ค่ะ
ตายไว้ลายลูกเสือไทย
วิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ฟัดค่ะอีเจ๊พี่เจ๊เจ๊เรืองวิ่งสู้ฟัดค่ะเจ๊กนกเจ๊กนกพรนะคะ วิ่งสู้ฟัดค่ะวันนี้ ลูกค้าออกเยอะไหมคะ
พรุ่งนี้ออก8ห้องนี้2ห้อง
วิ่งสู้ฟัดรวยรวยปีนี้แหละเจ๊เรา
รวยแน่ๆรวยแต่เขือ
รวย
<laughs> เขือก็ไม่เหลือให้รวย
รวยแต่ รวยแต่เขือ วิ่งสู้ฟัดวิ่งขึ้นมาให้กำลังใจเจ๊หน่อยหมอนวดไม่มีงานวันนี้ทำงานคนเดียว
คุณค่ะ
เอายืนสวัสดีหน่อยค่ะเขาไปลงเขาจะได้เห็นเนาะ
ฮะ
ยืนสวัสดีหน่อยค่ะเอาสวัสดีพี่อะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
บอนพ่อบอนพ่อเบิ้ลพ่อพึ่งป่า
พ่อเบิ้ล
พ่อพึ่งป่า
พ่อเบิ้ลพ่อเบิ้มป่า
พึ่งป่าพึ่งป่า
ดูพี่กนกพรสิคะ วิ่งสู้ฟัดเตี้ยลงเตี้ยลง
โอ้โห
ดูพี่กนกพรสิคะ
พ่อคนสูงแม่คนสูง
ดูพี่กนกพรสิคะหมอนวดบ้างค่ะหมอนวดบ้าง เลยมาให้กำลังใจเจ๊สักหน่อย อยู่คนเดียวนะเนี่ย เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วกลับพร้อมกันไหมเจ๊
กลับบ้านกี่โมง
5 โมง
5 โมง
yes
เจ๊วันนี้เลิกกี่โมง
บ่าย 3คิดว่าเจ๊เลิกบ่าย 3
ไม่วันนี้ผ้าคงไม่เยอะแต่ว่า พรุ่งนี้น่ะพรุ่งนี้ออกเป็นคน8 ห้อง8 ห้องตายพอดี
วิ่งสู้ฟัดเขาสวัสดีตอนเช้าเลยเหรอลูกค้าหนู
นะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ว่าสวัสดีค่ะดิฉันไปหาลำปางมา
เรื่อง ห้องเบอร์ไหนห้อง
ฉันไป ห้อง 9ฉันไปหาลำปางมาฉันถามเขาอยู่ว่าเธอเป็นเพื่อน
เฮ้
เธอเป็นพี่น้องกันเหรอบอกปาเป็นเพื่อน
เขาถามหนู ว่า your sister เขาว่าเจ๊เป็นพี่สาวหนูหนูบอกว่าเพื่อนกันหนูว่า เพื่อนรุ่นพี่
เพื่อนถามว่าเป็น ญาติกันเหรอบอกเปล่า
เอา bye bye หน่อยปิดละปิดแล้วหมอนวดจะไปกินข้าวละ
บ๊ายบายค่ะ
มองหน่อยสิมองหน่อยมองหน่อยสิคะ ฝากบอกเขาหน่อยพี่คนนั้นอ่ะพี่ชายคนนั้นอ่ะ
อ๋อ
มาปางติดใจเอาไปลง
พ่อ
YouTube
มาปาง ลำปางติดใจอยากให้ลง YouTube แล้วแต่พิจารณาดีไม่ดี
มาอยู่ต่างประเทศวิ่งสู้ฟัดค่ะวิ่งสู้ฟัด
ไม่วิ่งก็ไม่ได้มีตำนานจะเล่าให้ฟัง
ตำนานว่าอันภาพนี้สวยเอามองเอาว่าไป
มีตำนานจะเล่าให้ฟัง
ว่า
ดูดวงพระพม่า
เขาบอก
ลองของพม่าค่ะ
จะได้ผัวรวยใช่ไหม
ถามพม่าว่าจะบินกลับมาเมืองไทยจากอยู่มาอยู่นี่4-5 ปีแล้วบินไปเมืองไทย
อืม
ญาติบอกว่า
อืม
ไปดูดวงกัน หมอพม่าแม่นมากเลยเอาวะ
อืม อืม เอาก็เอาวะ
เอาก็เอาวะชอบของลองชอบลองอยู่แล้วนี่
อืม
พอทีนี้ว่าไงเอาไปโหแม่งอายุเท่ากันเลยว่ะมองไงมันจะอ่อนกว่าเราเด้อเว้ย
อืม ใครอ่ะ
ไม่น่าจะเชื่อเลยป่ะ
หมอดูใช่ไหมอืม
หมอดู ไม่น่าจะเชื่อเลยลองของหมอดู
อืม
จะได้ไปเมืองนอกมั้งไหมดูให้หน่อยสิบ้านนี้เราจะบินกลับอีกอาทิตย์หนึ่งละ
อืม
เขาบอกว่าไงไหม
อย่า
เขาบอกว่าไงไหม
ฮะอืมว่า
อย่าไปได้ไปอยู่เมืองนอกอ่ะอย่าไปเลย
ลำบากมาก
อยู่เมืองไทยเป็นคุณนายสำเนียงอย่างนี้เลยนะอยู่เมืองไทยเป็นคุณนาย
อยู่เมืองนอก
ไปเมืองนอกเหนื่อยชิหาย ไม่เชื่อเขา
<laughs>
ไม่เชื่อเขา
เป็นไงล่ะ
เป็นไงล่ะ
เหนื่อยชิคหาย
เหนื่อยจริงๆ
เหนื่อยชิคหาย
เหนื่อยจริงๆรู้อย่างนี้เชื่อพม่าก็ดี ลองของพม่า
อืม อืม ทำตั้งใจทำงานแต่
ไม่ได้ หยุดได้หย่อนเลย
ทำไม ทำไมเจ๊เตี้ยลงเตี้ยลงวะเนี่ย
อย่า แหมสูงกว่ากันตั้ง1 เซนลำปางไม่ได้พูดมาก
155กับ156
เธอสูงกว่าฉันตั้ง1 เซนอย่าพูดมาก
เดี๋ยวลงเฟซส่งให้พี่ YouTube ด้วย เอาบ๊ายบายเขาหน่อยบ๊ายบาย